สวัสดีค่ะ จับตาการต่อสัญญา BLACKPINK นักลงทุนมองทิศทางบวก ส่งราคาหุ้น วาย จี ขยับขึ้น หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวการเคลื่อนไหวของค่าย วาย จี ที่เรียกได้ว่าทำเอาสะเทือนวงการเพลงก่อนหมดปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยทีเดียว เมื่อศิลปินเกาหลีจากค่ายยักษ์ใหญ่ระบบวงการเพลง วาย จี Entertainment ที่มีศิลปินชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น G-Dragon Treasure Winner I-KON ซึ่งมีหลายคนทยอยหมดสัญญา รวมถึงการตัดสินใจโบกมืออำลาต้นสังกัดเดิม เตรียมเดินไปเส้นทางใหม่ ในขณะที่สี่สาว BLACKPINK เจนนี่ จีซู โรเซ่ ลิซ่า ใกล้หมดสัญญาเต็มที และมีกระแสข่าวสะพัดว่าอาจจะเซ็นสัญญากับ The Black Label จนต้นสังกัดได้ออกมาแถลงปฏิเสธข่าวไปอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าการต่อสัญญาของสมาชิกวง BLACKPINK ในเวลานี้กำลังได้รับการจับตามองอย่างมากในระดับโลก ซึ่งเป็นประเด็นที่ส่งผลโดยตรงต่อการลงทุนในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลี ซึ่งจากมุมมองของนักวิเคราะห์ในสถาบันทางการเงินเกาหลีล่าสุดวันที่ สิบเก้า มกราคมได้ออกมาเปิดเผยรายงานข้อมูลตัวเลขในเชิงธุรกิจ โดยกล่าวว่าขณะนี้ประเด็นการต่อสัญญาของสมาชิกวง BLACKPINK นั้นได้ถูกมองเป็นทิศทางบวก จากสัญญาของสมาชิกวง BLACKPINK กับทาง วาย จี ที่กำลังจะสิ้นสุดลง ทำให้มีความกังวลต่อผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันมูลค่าหุ้นของทาง วาย จี เอง ก็ยังถูกประเมินเอาไว้ต่ำกว่าคู่แข่งในธุรกิจเดียวกัน และมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งในขณะนี้การคาดเดาถึงการต่อสัญญานั้นเป็นไปในทิศทางบวก เนื่องจากประเด็นของรายได้นะคะ ทั้งทางฝั่งของศิลปินและทางค่ายเอง จากการจัดกิจกรรมในช่วงที่ผ่านมาก็ราบรื่น และเป็นไปตามแผนการจัดการ อีกทั้งในช่วงเช้าวันนี้ราคาหุ้นของ วาย จี Entertainment ขยับขึ้นหลังเปิดตลาดการซื้อขาย สี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเปรียบเทียบกับราคาเมื่อช่วงเดือนธันวาคมในขณะนี้ราคาได้ขยับตัวขึ้นมามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และนี่ค่ะก็เป็นข้อมูลจากนักลงทุน ซึ่งเป็นตัวเลขตอกย้ำความแข็งแกร่งของ วาย จี สะท้อนความเป็นไปได้ต่อการต่อสัญญาของสาวๆ BLACKPINK ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ